กินงาดำอย่างไร กินงาดำอย่างไรให้เราได้ประโยชน์เต็มที่ หลายคนมีคำถามถามพี่ปลามาพี่ปลาจะกินงาดำจะกินอย่างไรให้ได้ประโยชน์เต็มที่วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้อยู่ในคลิปนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาฟังกันเลย กินงาดำอย่างไรให้เกิดประโยชน์เต็มที่ ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลย การบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์และปลอดภัย มีผลดีต่อสุขภาพมากที่สุด เป็นคำถามที่หลายคนถามมาเพราะงาดำเป็นธัญพืชหรือสมุนไพรที่มีประโยชน์ และมีสรรพคุณทางยา แต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีก็อาจจะไม่ได้รับประโยชน์นั้นเต็มที่ งาขัดสีกับงาไม่ขัดสีเป็นอย่างไร อย่างที่พี่ปลาจะบอกเลย งาที่เราเห็นวางขายตามท้องตลาดทั่วไปจะมี2ชนิดคือ งาที่ขัดสีแล้วกับงาที่ยังไม่ขัดสี เราสังเกตดูได้จากตาเปล่าของเรา งาที่ผ่านการขัดสีแล้ว เปลือกหุ้มงาด้านนอกจะถูกเอาออกไปแล้วทำให้เหลือเฉพาะเนื้องาสีขาว งาลักษณะนี้จะมีสีขาวนวลสม่ำเสมอเท่าๆกันดูแลสวยงาม จึงเหมาะสำหรับการนำไปประกอบอาหารเพื่อให้ได้ประโยชน์ในเรื่องของความสวยงามและก็ความน่ารับประทาน สำหรับงาที่ยังไม่ผ่านการขัดสีพี่ปลาก็จะบอกเลยว่าจะยังคงมีเปลือกหุ้มเป็นสีต่างๆอยู่ เช่น งาสีดำก็จะเป็นสีดำ งาขาวก็จะมีสีเหลืองคล้ายงาช้าง ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า สีของงายังคงเป็นสีดั้งเดิมและสีจะไม่สม่ำเสมอไปสีทั้งหมด งาดำก็จะเป็นสีดำ แต่งาทุกเมล็ดถึงแม้จะเป็นสีดำ แต่ก็ไม่ใช่สีดำในระดับที่เท่ากัน บางเมล็ดดำเข้ม บางเมล็ดดำน้อยหน่อย บางเมล็ดออกน้ำตาลปะปนกันไป แต่ประเด็นที่สำคัญคือคุณค่าทางอาหาร เราบอกไม่ได้เลยว่า งาไม่ขัดสีมีคุณค่าทางอาหารมากกว่างาขัดสีแล้ว ตอนนี้เราลองดูเลยว่าเราจะทำอย่างไรกัน การเลือกงาดำทำได้ไม่ยาก หลักง่ายๆดังต่อไปนี้ 1. เลือกซื้องาที่ยังไม่ขัดสีมาบริโภคจะดีกว่างาที่ขัดสีแล้ว ข้อนี้เราดูนะคะโดยเหตุผล 2. เลือกซื้องาดำอินทรีย์หรือปลอดสารเคมีจะปลอดภัยต่อร่างกายและดีต่อสุขภาพมากกว่า 3. ส่วนมากงาก็จะหาซื้อได้ง่ายตามทั่วไป หากเราซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะได้งาดำที่บรรจุถุงเรียบร้อย และมีวันที่ผลิตและวันหมดอายุ 4. ถ้าเราสามารถดมได้ก่อนซื้อจะดี เพราะว่าเราจะลองดมดูว่าอะไรคะ งามันมีกลิ่นหืนไหม ถ้างามันมีกลิ่นหืนแสดงว่าเก็บไว้นานมาก ถ้าเราสามารถดมได้ก่อนมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเราตอนที่ซื้อเราก็เลือกงาที่มันใหม่ และดีต่อสุขภาพของเราค่ะ แน่นอนพี่ปลาอยากจะบอกว่างาเป็นพืชที่มีส่วนประกอบเป็นน้ำมันอยู่ค่อนข้างมาก หากงาไม่สดหรือเก่าแล้ว น้ำมันในงาจะทำปฏิกิริยากับอากาศทำให้มีกลิ่นหืนและอีกในหนึ่งคือ งาอาจจะไม่ได้เก่า แต่คนขายเก็บรักษาไม่ดี ถูกอากาศถูกความชื้น ถูกความร้อนและแสงแดดมากเกินไป ก็ทำให้งามีกลิ่นหืนได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูแคลเซียมกับงาดำ งาดำและงาสีอื่นๆ เป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงมาก โดย 80% ของแคลเซียมจะอยู่ในเปลือกหุ้มของงา และ 20% ของแคลเซียมจะอยู่ในเนื้องา อย่างไรก็ตาม แคลเซียมที่อยู่ในเปลือกหุ้มของงาจะอยู่ในรูปของสารประกอบแคลเซียมที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ร่างกายนำไปใช้ได้ยาก เป็นผลการทดสอบในห้องทดลองพี่ปลาอยากบอกเลยว่า มันนำไปใช้ได้ยากพอสมควร งา มีแคลเซียมเป็น 8 เท่าของนมวัวในน้ำหนักเท่ากัน จึงจัดได้ว่าเป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงมากๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบำรุงกระดูกและข้อ หรือผู้ที่ต้องการชะลอความเสื่อมของกระดูกและข้อ เช่นผู้ป่วยกระดูกพรุนข้อเสื่อมเป็นต้น คราวนี้เรามาดูเลยว่า งาดำเวลาเราจะนำไปบริโภค เรานำไปบริโภคอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์มาก เพราะเราจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้อง งาดำกินดิบๆได้ไหมอะพี่ปา งาที่เราซื้อมาจากร้านค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตก็แล้วแต่เป็นงาดิบ หลายคนเคยมีคำถามว่าถ้าบริโภคงาดำแบบดิบๆ ไม่นำไปผ่านความร้อนจะเป็นอันตรายหรือไม่ อันนี้โดยปกติแล้วเราจะถูกสอนให้กินของสุกอะไรที่มันดิบแล้วก็คิดว่าต้องมีผลข้างเคียง ในกรณีของงาดำ บอกได้เลยว่าทานได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อทดลองแล้วเหมือนเอางาดำมาทานเล่นเหมือนกินถั่ว คือมาเคี้ยวเราก็จะรู้สึกว่าหลังรับประทานอาจจะมีลม หรือว่าทำให้เราเรอคล้ายคนท้องอืด โดยพื้นฐานแล้วคนที่จะทานงาดิบนะคะ มันก็อาจจะทำให้พื้นฐานร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าใครทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้ท้องอืดได้ งาดำคั่วทำอย่างไรเหรอคะ การคั่วงาไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่อะไร แต่ประเด็นสำคัญคือคั่วงาดำอย่างไร ให้มีคุณค่าทางอาหารเหลืออยู่มาก อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อย่างที่บอก เพราะปกติการกินแบบดิบ เราทานได้แต่จะทำให้ท้องอืดได้ เพราะฉะนั้นการคั่วงาดำ เราก็คั่วแค่พอมีกลิ่นหอม ใช้ไฟอ่อนๆเพื่อป้องกันงาไหม้ นอกจากจะเสียคุณค่าทางอาหารไปมากแล้ว ยังเป็นสารพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ ซึ่งแทนที่เราจะได้สารต้านอนุมูลอิสระแบบเต็มๆจากการกินงาดำ อาจจะได้จากสิ่งที่ไม่ดีจากการเผาไหม้ของสารพิษ อย่างที่บอก การคั่วงาจะทำให้ปริมาณแคลเซียมในงาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยที่ถ้าเราคั่วงาไม่ได้ขัดสีปริมาณแคลเซียมในงาจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% แต่ถ้างาที่เราคั่วเป็นงาที่ขัดสีแล้ว ปริมาณแคลเซียมจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวหรือคูณ 2 กันเลยทีเดียว และที่สำคัญ การคั่วงาช่วยเพิ่มกลิ่นหอม ปริมาณแคลเซียมและความอร่อย แต่อย่าให้งาไหม้ และที่สำคัญเลยพี่ปลาบอกกินงาดำอย่างไรให้ประโยชน์แบบเต็มๆ 1. กินงาดำแบบไม่ขัดสี งาไม่ขัดสีจะมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่างาที่ขัดสีแล้ว แต่เวลาทานก็ต้องระมัดระวังไม่ท้องอืด การกินงาดำดิบ งาดำดิบน่าจะมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่างาคั่ว อีกทั้งยังหลีกเลี่ยงสารพิษที่เกิดจากการนำงาไปผ่านความร้อนได้ด้วย ถ้าเราบดงาดำก่อนบริโภคจะเป็นสิ่งที่ดี เปลือกหุ้มของงาดำเป็นไฟเบอร์ที่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ หากเราต้องบริโภคงาดำให้ได้ประโยชน์ เราต้องบดงาดำก่อน ร่างกายจึงสามารถย่อยและดูดซึมอาหารจากงาดำไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกินงาดำเราค่อยจะบดตอนนั้นมันจะมี ลักษณะที่ดีกว่า เนื่องจากงาดำที่บดใหม่ๆ มันจะมีกลิ่นหอม และที่สำคัญเราจะบอกเลยว่า เมื่อไหร่ที่เราจะกินงาดำเราค่อยบด เราเคยสังเกตไหมคะหลายคนบอกโอ้โหบดบดบดไว้เยอะๆเลยพี่ปลา พอบดงาดำไว้เยอะๆเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าเก็บไว้ที่ไหนก็ตามยิ่งถ้าเราเก็บรักษาไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือ งามันจะมีกลิ่นแบบเหม็นหืน พอเหม็นหืนมากๆเรามาทำอาหารมันก็จะไม่อร่อย แล้วเราจะรู้สึกเลยว่า มันไม่มีรสชาติที่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง จะกินเมื่อไหร่เราค่อยบด ตรงสิ่งนี้สำคัญมาก งาดำหรืองาสีอื่นๆหากบดแล้วเก็บไว้ จะเรียกว่าจะสูญเสียคุณค่าทางอาหาร ได้ง่าย เพราะเนื้องามีโอกาสสัมผัสกับอากาศและความชื้นภายนอก ส่งผลให้คุณภาพของงาลดลง รวมถึงงาอาจจะขึ้นราได้ถ้าเราเก็บไว้ ไม่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นการบริโภคงาเราจะต้องเข้าใจและรู้ถึงวิธีการเก็บที่ดี ถึงตอนนี้การบริโภคงาถ้าจะให้ดี เราต้องเข้าใจและอย่างที่พี่ปาบอกงาดิบทานได้ แต่ถ้าทานมากเกินไปเราก็จะแน่นอึดอัดท้องเรอและมีลมในท้อง แต่ถ้าเป็นงาคั่วเราก็ต้องไม่คั่วให้ไหม้ หรือว่าไม่ให้สูญเสียสารอาหารต่างๆไป ถึงตอนนี้เรามาดูแล สุขภาพด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาลุยด้วยกันเพื่อดูแลสุขภาพของเรา ลุยพันเอ็ก
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ